ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบิยาค่ะพราวราวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ ทางช่องบ้านบ้านทีวีช่องดีๆที่ทำให้เราได้มาพบกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวย้ำกันอีกสักรอบนึงนะคะ ว่าเราสามารถรับชมช่องบ้านบ้านทีวีเนี่ยได้ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมไหนบ้างนะคะ เผื่อไม่มีกล่อง พี เอส ไอ เนาะ มีกล่องอื่นจะสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้างก็ดังนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นกล่อง พี เอส ไอ นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นกล่อง InfoSat นะคะ ช่อง เจ็ดสิบสาม ค่ะ กล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง เจ็ดสิบสาม กล่อง ไอ พี เอ็ม นะคะ ช่อง สองหนึ่งแปด แล้วก็มีทาง Facebook Fanpage นะคะ บ้านบ้านทีวี ทาง YouTube ก็จะเป็นบ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel นะคะ แล้วก็ยังมี ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านบ้านทีวีเจ็ดสิบสาม ดอท คอม ด้วยค่ะ
หรือถ้าว่าจะดูในมือถือก็
หลากหลายช่องทางเลย
search
ใช
คำว่าภาษาไทยคำว่ากังฟูเพย์บอย
่ อ่า สะดวกสุดแล้วเนาะ
เนาะ
ไม่อยู่หน้าจอโทรทัศน์ก็อยู่หน้าจอมือถือนี่แหละ
โอ้ มีเป็นร้อยร้อยคลิปแหละเลือกดูเอาแล้วกัน
อ่า ค่ะ พิมพ์ใน Google เนาะ กังฟูเพย์บอยภาษาไทยก็ขึ้นแล้ว
ใช่
รีรันพวกเราทั้งหมดเลย
ใช่
เอามาให้คุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
ได้เลือกดูเลย อยากดูอันไหน แล้วก็ร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามที่ส่งเข้ามาด้วย เราก็พยายามคัดสรรเอามาออกรายการให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เขาเรียกว่ารับรู้ข้อมูลด้วยเนาะบางที
ก็ที่เราทำรายการนี้เราก็พยายามที่จะเน้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาโดยตรงนะครับ
ค่ะ เรื่องบนเตียง เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องชีวิตคู่อะไรที่มันเกี่ยวกับความรักอะ
คือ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 จริงๆแล้วถ้าเราจะไปคิดว่ามันจะเป็นเรื่องลามกสกปรกหยาบคายหรืออะไรไม่ใช่นะครับ
เราไม่ได้คุยแต่เรื่องใต้สะดืออย่างเดียว
อันนี้ใช้ ใช้ใช้ใช้ความเป็นจริงของทุกวันนี้ที่ชีวิตประจำวันเราจะต้อง อยู่ในวงจรของมันนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ว่าท่านจะท่านจะอยู่ใน ระดับไหน
อยู่ในสถานะไหน
นะครับ แล้วแต่เลย
อ่า
มันก็อยู่ในวงจรตรงนี้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ใครจะเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆในการการครองคู่ครองเรือน
ค่ะ ค่ะ
การเพศมีเพศสัมพันธ์นะหรือความรักความใคร่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะ
รู้จักปรับตัวแล้วก็เข้ากับมันให้ได้
มันต้องเข้าได้ครับ
อืม
ก็อย่างทุกวันนี้เห็นไหมครับ ฆ่ากัน
ค่ะ
หึงกัน ก็เพราะ
ค่ะ
ความรู้มัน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 
รักไม่เป็น
มันไปกันไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารักแล้วเนี่ยมันต้องมีความหึงความหวงความโกรธความแค้นแค้นความชิงความชังอะไร
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ความรักเนี่ยมันจะต้องมีความแค้นความโกรธความเครียดความชังอะไรเข้ามาปะปนอยู่ด้วยทำไม ในเมื่อท่านรักแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเป็นสุดที่รัก
อืม ค่ะ
ควรจะรักในเทิดทูนใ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 นส่วนต่างๆไอ้แต่นี่ไม่ใช่นะ ทุกวันนี้เราเห็นในข่าวไหมครับ ความรักเนี่ย
ค่ะ
เต็มไปด้วยการประหัตประหารกันล้างแค้นกันใช้อารมณ์กันฆ่ากันอะไรกันอย่างนั้น
ใช้อารมณ์ใช้ความรุนแรง เพราะบ้านเรารู้จักแต่การแบบการสอนกันที่จะรู้จักความรักแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคารพนับถือผู้ใหญ่แต่ว่าแบบความสัมพันธ์เชิงหนุ่มสาวนี่ไม่เคยมีในบทเรียนหรือมีอย่างนี้ค่ะนะ
ไม่ไอ ไอ ไอไอความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มัน มันจริงๆมันมหัศจรรย์แล้วมันล้ำลึกนะ
ค่ะ
ลองลองลองคิดดูแล้วกันนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างเลยเนาะ
อย่างเราเราเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้จิตใจจากผู้หญิงให้มารักเราสักคนเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะที่เราจะได้ถึงขนาดนั้น ถ้าสองคนเนี่ย ได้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 มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
รู้สึกตรงกัน รู้สึกเหมือนกันเออ
เอ่อรู้สึกเท่ากันมีความรักเสน่หาเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาสมสู่อยู่ด้วยกัน อันนี้ก็มันมันก็เรียกว่าเป็นสุดยอดของของความเป็นเพศหญิงและเพศชายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ การใช้ชีวิต
ร่วมกัน
ใช้ร่วมกันเนี่ย มันมัน
โลกนี้ไม่ได้มีแค่เราสอง
มันมันมันเหมือนกับว่า ไม่รู้จัก
ค่ะ
รู้แต่ว่าความรักก็คือความใคร่
ค่ะ
เท่านั้นเองนะ
อืมมีคนเขาบอกเอาไว้ว่าเรื่องความรักกับความใคร่เนี่ยมันเป็นของคู่กันจริงหรือเปล่าคะคุณอา
ก็มันคู่กันอยู่แล้วไงแต่มันหมายความว่ามันตีโจทย์ไม่แตกไง
มันมีไว้สำหรับเติมเต็มซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันต้อง
ถ้าถามว่าขาดอย่างไหนอย่างหนึ่งไปได้ไหมก็ก็ได้แต่ว่าอย่าเยอะ
มันก็ไอความรักเนี่ยมันก็ต้องมีการพึ่งพาซึ่งกันและกัน
<laughs> นะคะ ค่ะ
มีความรักใคร่มีความเมตตาปราณีแล้วก็มีการเอื้อเอ็นดูมีการช่วยเหลือกันอันอันอันนั้นคือความรักที่แท้จริง
อยู่ที่ว่าเราจะชั่งน้ำหนักฝั่งไหนเยอะกว่ากันคะอา
ทีนี้ เออทุกวันนี้ไอ้ความรักนี่ก็คือ ไอ้ความรักนี่ก็คือหมายความถึงว่า ฉันเป็นผัวเธอเธอเป็นเมียฉัน
ตอนนี้ความรักมันมีไว้แค่แบบให้เจอกันแล้วฉันรักเธอนั้นเราได้เราได้อยู่ด้วยกันแต่ต่อมาเป็นความใคร่ล้วนๆแล้วค่ะ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นั้นเองแค่นี้ แล้วอะไรล่ะแล้วทุกวันนี้เห็นไหมล่ะ
อืม
ไอ้ความรักที่รักกันไม่เป็นเนี่ย
ค่ะ
เราดูพวกเด็กสิ อย่างดูรายการรายการไอ้รายการทีวีร้องเพลงประกวดร้องเพลงอะไรส่วนมากออกมาร้องเพลงแล้วก็อยู่กับใครอยู่กับยายอยู่กับตานะ
อยู่กับตากับยาย ตายายแก่แล้ว
แล้วก็ แล้วพ่อแม่ไปไหนแยกทางกันค่ะอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เคยเจอหน้าพ่อเจอหน้าแม่นานๆเจอทีครับบางคนบอกยังไม่เคยเจอเลยนี่ไง
อืม
ผลพวงลอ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 งดูใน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 กลุ่มที่ในทีวีที่เขา ประกวดร้องเพลงแล้วเราจะพบแต่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วมันทำให้มีความรู้สึกว่าสลดหดหู่ในใจเหลือเกิน
อืม
ที่เด็กเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาเนี่ยอยู่ท่ามกลางที่อยู่กับตากับยาย
ค่ะ
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
อย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดเรามองเกิดเรามองในมุมของเออผู้หญิงกับผู้ชายที่เขาหย่าร้างกันแล้วเขามีครอบครัวใหม่แต่ว่ามีลูกติดใช่ไหมคะอา
เขาก็มีปัญหาอีกอะเชื่อเถอะ
ถ้า ใช่ถ้าเกิดเอาลูกไปฝากกับพ่อกับแม่ไว้อย่างเงี้ยแล้วเกิดอ่ะสมมติโอเคสถานะอยู่ตัวแล้วจะเอาลูกที่แบบคนละพ่อเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยแต่ว่ามีสามีใหม่อยู่ มันมันก็จะแบบดูขัดขัดหรือเปล่าคะอา
คือส่วนมากแล้วเนี่ยพอมันได้เสียกันพอได้เสียจับคู่เป็นผัวเมียกันแล้ว
จะระแวงจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะ
ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะมีลูกมีเต้าหรืออะไรนะแต่คำนึงถึงตัวเองเหมือนกันนะบางทีเห็นไหมผู้หญิงก็ไปพบรักใหม่
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็ไปพบรักใหม่
ค่ะ
แล้วก็แยกทางกันไปต่างคนต่างไปมีผัวใหม่ไปมีเมียใหม่
ลูกที่อยู่ตรงกลางก็อยู่กับพ่อกับแม่
แล้วลูกที่อยู่กลาง อยู่กับตากับยายใช่ไหม
เห็นเขาไปเห็นเขาอยู่กับครอบครัวใหม่ก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขาอย่างเงี้ยที่หนูดูรายการนะเยอะ
ว่าเนี่ยมัน ถ้าสมมุติเนี่ยเราเราเราลองดูแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าตัวเราเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าตัวเราเนี่ยเจอปัญหาแบบนั้นเหมือนกับที่ลูกเราจะเจอปัญหาที่ว่าพ่อไปทางแม่ไปทางเนี่ย จะมีความรู้สึกอย่างไร
อืม
ใช่ไหมเด็กวัยไต่เต้าและส่วนมากเด็กนะเด็กที่อยู่กับตากับยายนะ
ค่ะ
จะมีปมด้อย แล้วก็มีปมเขื่อง ปมเขื่องในที่นี้หมายความว่าเขาต่อสู้ชีวิต
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่า
แต่ถ้าสู้ชีวิตเป็นเด็กดีขยันนี่ก็ดีเลยนะคุณอาอืมแต่ถ้าถ้าแบบคิดไม่ได้ก็
ใช่ไงใช่ไงนี่ไง คือคือคือทุกวันนี้สังคมบ้านเราเนี่ย
ก็เลิกไปเลย สิ่งยั่วยุมันเยอะ
มัน มัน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 ออกมาในลักษณะนี้แล้วนะ
อืม ค่ะ
ออกมาในลักษณะนี้แล้วนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครที่ยังครองคู่ครองรักครองเรือนกันแล้ว อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคำนึงถึงลูกเต้า ต้องคำนึง
ลองสมมุติตัวเองก็ได้ไงคุณอาคิดซะว่าสมมติเราเป็นเด็กแล้วพ่อแม่เราแบบอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราเราเราจะรู้สึกยังไงแล้วถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราจะพยายามที่จะประคับประคองคู่ยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา
อืม อืมอืมอืม อืม แต่อย่างรุ่นอาเนี่ยรุ่นเตี่ยกับแม่เนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่กันมาเนี่ย
โอ้ยอยู่กันจนตายจากอ่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ย
อืมอิจฉาลูกอิจฉาผู้ใหญ่ผู้เฒ่าสมัยก่อน
นี่ไหม คือความความเขาเขาเขาอยู่กันแบบต่อสู้ชีวิต อยู่เพื่อลูก
กว่าเขาจะรักกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคุณอาถ้าเป็นสมัยก่อนอะ
นี่นี่นี่สมัยก่อนนี่จะบอกเลย เตี่ย เตี่ยแต่งงานกับแม่นี่เตี่ยยังไม่เคยเห็นแม่เลย
อืม
ไม่เคยเห็นแม่เลยเพราะว่า ย่าเป็นคนไปเห็นแม่
ค่ะ
แล้วชอบใจว่าเออ ผู้หญิงคนนี้ ดีจะเอามาเป็นลูกสะใภ้แค่นั้นเตี่ยยังไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอถึงวันแต่งถึงจะได้เห็นนะ
ตื่นเต้นนะ
เห็นหน้านะวันแต่งถึงจะได้เห็นหน้านะ
แล้วถ้าสมมติไม่ชอบทำไงล่ะคะอาไม่ชอบก็ต้องชอบ
มันไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็พ่อแม่สมัยก่อนพ่อแม่ก็
พ่อแม่จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้วเขาก็คิดอย่างนั้นเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
นั่นไงแล้วไอ้สมัยนี้นี่เลือกกันเอง แสวงหากันเอง
<laughs> แค่มองหน้าก็มองหน้ามีไลน์ปะ
แล้วเลือกกันเองเนี่ยอายุน้อยๆทั้งนั้น
ค่ะ
น้อยๆทั้งนั้น
เนาะอย่างว่าสมัยนี้โลกมันหมุนไปเร็วอะ
คือ ยังขอเงินขอเงินพ่อแม่ไปเรียนไปไปทำอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็ลิอาจจะมีผัวมีเมีย
อืมน้องชายหนูไงยังขอเงินพ่ออยู่เลยทำผู้หญิงท้องแล้ว
นะ เออ แล้วแล้วพอพอมีลูกขึ้นมา
อืม
มีลูกขึ้นมาเนี่ยตัวเองยังไม่ได้ทำงานเลยยังเรียนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดดูสิเนี่ย
ตัวเองยังเรียนอยู่เลยยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลย แล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็ต้อง
ก็โยนให้โยนให้
โยนต้องรับภาระไปอีก
โยนให้ปู่ย่าตายายเขารับผิดชอบไป
อืม ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้าท่าน อยู่ในในในห้วงวิกฤตตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พยายามที่จะดูแลลูกเต้าเนี่ย ให้มันอยู่ในกรอบนิดหนึ่ง แล้วสมัยนี้เรื่องยาเสพติดโออะไรต่างๆก็เยอะ
อ่าใช่ ค่ะ
แล้วก็ยาเสพติด
ยาเสพติดการพนัน
แล้วไอ้การที่รีบเนี่ยไอ้อย่างอย่างลูกเนี่ย
เยอะแยะ ค่ะ
อายุยังไม่จบการศึกษายังไม่มีงานทำเนี่ยแต่
ค่ะ
ไปมีมีเมียแล้วมีแฟนแล้วมีแฟนเนี่ยมันก็เหมือนกับมีเมียแล้วสมัยนี้คำว่าแฟนเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> มีแฟนไม่ได้แต่ต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วย
ใช่ไหม นี่ก็ต้องรู้จักคุม
ค่ะ
ว่าเอ้ยเอานะยืดเวลามันออกไปอย่าเพิ่งไปมีมีลูกนะให้ต่างคนต่างที่จะเรียนให้จบทำงานให้ให้ให้มันดูแลพึ่งตัวเองได้ซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าบ้านเราหนูหนูหนูไม่ค่อยได้ยินนะว่าแบบบ้านเรามันจะมีการเขาเรียกว่าวางแผนวางแผนครอบครัวเออ
ไม่มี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 
ที่แบบวางแผนครอบครัวจะมีลูกเมื่อไหร่จะอะไรยังไง
คือยึดถือยึดถือเอา ยึดถือเอาความรักความใคร่เป็นเป็นเป็น
อยู่กันไปก่อน
อยู่กันไปก่อนแล้วก็
ท้องเมื่อไหร่ก็แต่ง
ใช่นอกนั้นขึ้นมาอ่ะ
อืมค่ะก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมได้คิดเนาะดูแลลูกหลานในปกครองด้วยนะคะแต่ว่ายังไงตอนนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ปัญหาส่วนใหญ่นะของคุณผู้ชายที่กำลังเผชิญกับเรื่องของการหลั่งเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของวัยก็ดีการใช้งานก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อกรรมพันธุ์ก็ดีนะคะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะจาก Lecture เป็นนวัตกรรมของการดูแลสุขเพศของคุณผู้ชายค่ะมาแนะนำทุกๆคนนะคะ มันจะเป็นยังไงเจ้ากางเกงในตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องชะลอการหลั่งเร็วได้ยังไงนะคะเรามาฟังกูรูผู้รู้ของเราจะมาอธิบายเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เราฟังกันค่ะเชิญคุณอากังฟูไทยเพย์บอยเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอากังฟูค่ะวันนี้นะคะต้องรบกวนคุณอามาอธิบายเรื่องต้นเหตุของปัญหาการหลั่งเร็วก่อนดีกว่าค่ะว่ามันเกิดจากอะไรคะ
สวัสดีครับ ปัญหาการหลั่งเร็วของคุณผู้ชายนี่นะครับ
ค่ะ
โดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ย เราไม่เข้าใจในการที่ได้เก็บพับนะ
ค่ะ
เรื่องเรื่องเอ่ออวัยวะเพศของคุณผู้ชายทุกวันนี้การใส่กางเกงในเนี่ยนะครับควรจะ
ค่ะ
งัด
งัดขึ้น
อวัยวะเพศขึ้นเพื่อให้เส้นประสาทที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หงายขึ้นมาเพื่อจะได้รับรู้แล้วก็ได้เสียดสีกับเนื้อผ้า
ค่ะ ถ้าโดนเสียดสีบ่อยๆก็จะทนทานขึ้นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่จะได้ทนทานขึ้น
อืมค่ะ
มันเป็นการกายภาพบำบัดแล้วก็ฝึกฝนในเรื่องนี้เพราะการใส่กางเกงในที่ถูกต้องถ้าเราหงายขึ้นนะครับแล้วให้เส้นประสาทที่เราพับเก็บเอาไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มีโอกาสในการได้เสียดสีกับเนื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆในพวกเสื้อผ้าต่างๆมันก็จะทำให้มันมีความ
ค่ะ ค่ะ ทนทานต่อการเสียดสีมากขึ้นอืม
มีประสาททนทานต่อการเสียดสีแล้วก็รับ รับการสัมผัสได้ดีขึ้น
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นกายภาพบำบัดก็คือเมื่อเราใส่มันหงายขึ้นแล้วเส้นประสาทจะหงายอยู่ข้างหน้าเพื่อได้สัมผัสกับเนื้อผ้า ในการที่จะทำให้ทนต่อการเสียดสีเป็นการฝึกแล้วก็ทำให้การได้รับความอดทนความทนต่อการเสียดสีเกิดขึ้น
ค่ะแล้วก็สังเกตได้ว่าเจ้ากางเกงในเลคเชอร์ตัวนี้นะคะนี่พอเรากลับมาด้านในนะคะจะ มีช่องสำหรับไว้สอดเก็บอวัยวะเพศของคุณผู้ชายแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าแยกกันนะคะระหว่างอวัยวะเพศชายแล้วก็ลูกอัณฑะเนาะจะไม่สัมผัสกันแล้วก็ด้านในนี้นะคะก็จะไม่สัมผัสเนื้อผิวเนื้อของคุณผู้ชายเพื่อที่จะไม่ทำให้มันไปเกิดการอับชื้นเลยค่ะผิวของคุณกัน
เพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วกับในการที่จะเจาะจงโดยเฉพาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คิดกันไม่ถึงคาดกันไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ต้องใช้ยา
บางคนไม่ใส่ใจเนาะ
ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรแล้วเราใช้กายภาพบำบัดกับมัน
ค่ะ อื
โดยตรงเลย
มค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอากังฟูนะที่มาให้ความรู้พวกเรานะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการหลั่งเร็วแล้วก็ที่มาอธิบายเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ทุกๆคนฟังนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมที่สนใจค่ะ โปรโมชั่นที่หนึ่งนะคะกางเกงในเลคเชอร์สองตัวราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะแถมฟรีผ้าขนหนูเลคเชอร์ไซส์ S หนึ่งผืนนะคะโปรโมชั่นที่สองกางเกงในเลคเชอร์สี่ตัวราคา สองพันสองร้อย บาทแถมผ้าขนหนู ไซส์ M กับไซส์ L นะคะสองผืนไปเลยค่ะโปรโมชั่นที่สามนะคะกางเกงในเลคเชอร์หกตัวราคา สามพันสามร้อย บาทแถมผ้าขนหนูไซส์ S M L ให้ไปสามผืนเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อโดยตรงได้ที่คุณอากังฟูไทยเพย์บอยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด ได้โดยตรงเลยค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
อ่ะเข้าสู่ช่วงที่สอง
ค่ะ เข้ามาสู่ช่วงที่สอง ค่ะ รายการคุยสไตล์กังฟู
รายการคุยสไตล์กังฟูโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
ครับเราก็ต้องบอกในเบรกที่สองนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
ใช่แล้ว คุณผู้ชมเข้ามาดูเบรกสองเอาหายไปไหนเบรกหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่หายไปเบรกนึงมันใครอ่ะ
ค่ะ อื
เออบางคนอย่างนี้นานนานแล้วอ่ะนานแล้วมันก็ไม่ว่ากันนะครับ
มค่ะ วิคุณอาแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเป็นแบบรุ่นสักสี่สิบห้าสิบอัพขึ้นไปเนี่ย ลืมคุณอาไปแล้วก็จริงแต่เราพูดชื่อขึ้นมานี่ปุ๊บอ๋อเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ เอฟ ซี คุณอาเยอะมาก
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะในสมัยนั้นน่ะ
เขาต้องแบบฮึ
มันมีแต่หนังสืออย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยที่ได้อ่าน
ค่ะ
แล้วหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย คนอ่านประมาณยี่สิบคนนะ
หนังสือเล่มหนึ่งต่อคนยี่สิบคน
ต่อยี่สิบคนอ่านนะจะบอกให้นะ
โอ้โห
บางทีอย่างสมัยเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยเขาบอกเลยเล่มเดียวเนี่ยอ่านทั้งชั้นเลย
ค่ะ
พอทั้งชั้นเสร็จแล้วยังส่งไปให้ชั้นอื่นนะ
หนูอยากรู้ว่าสมัยก่อนผู้หญิงเขาอ่านไหมคะคุณอาเพราะผู้ชายผู้ชายอะอ่าน
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อ่าน อ่านอ่านอ่านผู้หญิงอ่านอ่าน
อ่านแน่ๆแต่ว่าผู้หญิงจริงเหรอ
ยังเขียนเรื่องเขียนราวมาส่งมาเยอะแยะเลย
อืม
แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยในยุคก่อนๆเนี่ย
ค่ะ
คือขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ย
มันโดนตีกรอบ
มันยังแข็งแรงมันยังแข็งแรงอยู่
ตีกรอบไว้แน่นหนามาก
ยังแข็งแรง
ค่ะ
คือ ในยุคนั้นน่ะ พูดง่ายๆเลยยังมียางอายไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม ค่ะ
วิ อาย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 คนที่เห็นอายคนที่อะไรคือจะคบกันเนี่ยต้องแอบคบนะ
อายผีบ้านผีเรือนไม่มีคนก็อาย
เออ ไอ้ต้องแอบคบกันนะถ้าคบกันแล้วคนอื่นรู้เนี่ยอายเขาอีก
เขา
เนี่ยไอ้ไอ้อย่างนี้กลับดีรู้ไหม
เขา เขาเรียกว่ามีความละอายใจนะคะอา
เอออย่างนี้กลับดีนะแต่สมัยนี้ไม่มีอ่ะไม่มีเลยสมัยนี้ไม่มีเลยมันมันไอ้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 ลักษณะนั้นมันหายไปหมดแล้ว
อืมรู้สึกเองคนเดียว <laughs> น้อยแล้วอืมแทบจะไม่มีแล้ว
เออ มันมัน ทีนี้พอ ก็โชคดีที่
ค่ะ
ต่อสู้กับชีวิตในยุคนั้น
ค่ะ
ถ้ามาต่อสู้กันในยุคนี้
โอ้ยเหนื่อย
โอกาสโอกาสนี่ให้คนรู้จักนี่คงยาก
ค่ะ
ยาก
สมัยนี้นี่ใครใครไม่อายเยอะสุดคนนั้นทำให้คนรู้จักเยอะสุด
<laughs>
<laughs> สมัยก่อนนี่เขาเขาจะปิดไม่เปิดไม่เปิดเผยเรื่องส่วนตัวเรื่องไอ้นี่กันใช่ไหมตอนนี้แบบ
มัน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 
ยิ่งเปิดเผยยิ่งดังอ่ะ
รุ่น รุ่นที่ทาอาทำนิตยสารนั่นนะจะบอกเลยว่า
ค่ะ
มันมัน มันรู้จักกันเกือบทั้งประเทศนะ
ค่ะ
ในคนในยุคนั้นเลยอ่ะเพราะหนังสือนี่มันกระจายทั่วประเทศไปหมด
อืม มีหลายหัวไหมคะสมัยนั้น
โอ้ยร้อยกว่าหัว
โอ้เยอะนะคู่แข่งเยอะ
แต่มันมีดังอยู่หัวเดียว ไม่ไม่ไม่คือ เราไม่มีคู่แข่ง
ค่ะ
เพราะเรา
หมายถึงว่าในในประเภทของหนังสือประเภทนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราไม่มีคู่แข่งเพราะเราเรานำโด่งมาแล้วเราไม่มีคู่แข่งแล้วเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งไม่ต้องสู้กับใครแต่ตอนเริ่มต้นใหม่ๆเราสู้
อืม ไม่ต้องสู้กับใคร ยืนหนึ่งเลย
ไม่เริ่มต้นใหม่ๆเราสู้สู้เป็นร้อยหัว
อืม ค่ะ
กว่าจะไต่อันดับขึ้นมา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 จนกระทั่งมาเป็น number หนึ่ง
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
อืมนั่นแล้วตอนนั้นเราไม่ได้มองมองใครเราพัฒนาปรับปรุงของเรา
ค่ะ
มันก็ถือว่าเรายุคนั้นก็ถึงบอกว่าไง มันก็ยัง อะไรต่างๆมันก็ยังไม่เจริญไม่ทันสมัยไม่อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
โทรศัพท์ก็ ต้องโทรศัพท์หยอดเหรียญ
เป็นกระติกน้ำอยู่เลย
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
อืม
แล้วก็ไอ้พวกกระดูกหมาอะไรพวกนี้มาทีหลัง
ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะอย่างสมมุติของคุณหนังสือหัวของคุณอาเนี่ยไม่มีคู่แข่งแล้วมันทำให้เขาเรียกว่าการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยแบบ มัน drop ลงไหมคะอา
ไม่พัฒนาเองเลยเป็นคนนำเองเลย
อืม อืมเหมือนแข่งกับตัวเองอะเนาะ
คิดค้น คิดค้นคิดค้นไอ้คอลัมน์หัวคอลัมน์จนเล่มอื่นเขาทำตามกันอุตลุดหมด
อืม
คือเข้าใจไหม เราเราไม่ได้เราไม่ได้คิดไปแข่งกับใคร
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยจะหยิบหนังสือของใครมาดูเลย
เพราะปกติเหมือนถ้าสมมติเราเราเรารู้สึกว่าเรามีคู่แข่งเนี้ยเราก็จะ active ขึ้นเราก็จะแบบพัฒนา
ใช่ใช่ใช่นั่นนี่ไม่นี่ไม่นี่ไม่นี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 ่ไม่ได้มองของใครเลย
ขึ้นอืม ค่ะ
ทำด้วยตัวเองคิดด้วยตัวเอง
อื
แล้วก็ออกไปออกไปออกไปแล้วก็
ม
feedback กลับมาเป็นยังไงอะไรก็วันหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนี้จดหมายจากผู้อ่านเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่งเข้ามาหาอ่านเนี่ย
ค่ะ
สองสองสองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยอ่ะคิดดูดิ
อืม
พูดง่ายๆเลยสองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยอ่ะ อ่านกันไม่หวัดไม่ไหว ทีนี้
ตาเหลือกเลยถ้าอ่านทั้งทั้งหมดคงไม่ได้นอนแน่ๆหนูอ่ะ
ก็ได้อ่านก็ต้องอ่านเพราะว่าเขาจะจัดเป็นหมวดหมู่เพราะเรามีคอลัมน์โน้นคอลัมน์นี้มันก็จัดเป็นหมวดคอลัมน์
ค่ะ อืม ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้ก็เอาไว้ด้วยกันเนี่ย
พอถึงเวลาพอถึงเวลาเราจะเอามาลงในฉบับต่อไปเราก็ค่อยมาคัดนั่นคือการอ่านมันไม่ใช่อยู่ดีๆไปนั่งอ่านนั่งอ่านนั่งอ่านอ่านไม่เราก็คัดเอาคัดเอา
เออข้อมูลสับสนตีกันตายเลยถ้าเป็นงั้น
เราเราคัดเอาไอ้ไอ้คอลัมน์ว่าไอ้คอลัมน์นี้อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
คัดเอาดีๆสักสี่ห้าสี่ห้าเรื่องออกมาแล้วก็อ่านตรงนี้คัดไอ้ที่ไม่อ่านไม่ดีก็ไป
ค่ะ อ
ไอ้ดีก็เก็บมาลงแล้วก็
ืม อื
ต่อไปก็ไม่ได้อ่านอีกอะก็เก็บไว้อีกรอไว้ฉบับหน้าถึงจะมาอ่านอีก
ม ค่ะ อืม
ทีนี้มันมันมันก็เลย เป็นคน ชอบท้าทายตัวเอง
ค่ะ
ไม่ชอบที่จะดูคนอื่น และเป็นคนเขียนหนังสือนะครับเป็นคนเขียนหนังสือแต่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ อืม
ไม่ชอบอ่านหนังสือ
มันย้อนแย้งนะคะอา
เออไม่อ่านหนังสือ ไม่อ่านไม่ว่าหนังสืออะไรก็ไม่อ่าน
แล้วเราจะเอาข้อมูลจากที่ไหนมาเขียนนะคะอา
นะก็จากต้นฉบับที่เขาส่งมาไง
อืม
เรื่องเขาส่งมาเราก็รีไลท์เอาสิ
อืมหรือบางทีก็แบบประสบการณ์จากคนอื่นที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่เขาเล่ามาอะไรมาแล้ว
อื
เพราะฉะนั้นเลยทำให้ทำให้นั้นแล้วก็ถึงได้
ม
มาถึงวันนี้ถึงได้เป็นกังฟูในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ว่านั่นนะครับ
อืม
เพราะมันกลายเป็นตำนานขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเอ่ยถึงเรื่องนี้ปุ๊บต้องกังฟูคนเดียวเลย
คนเดียวเลยนะคนเดียวจริงๆเลย
อืม ไม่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 มีใครสอดไม่มีใครแทรกไม่มีใครอะไรอ่ะอ้าวจริง
ค่ะ วันนี้นะคะคุณอาหนูจะขออนุญาตมาขอข้อมูลจากคุณอานะจากประสบการณ์สั่งสมประสบการณ์ของคุณอามาหนูเกิดคำความสงสัยค่ะคุณอาว่า
ๆอืม อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะยอมให้แฟนของตัวเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชายเนี่ย
อืม
ไปเขาเรียกว่าเที่ยวบริการเที่ยวอ่างเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยคือจะต้องเป็น มีความคิดยังไงคะอา
มัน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 
บางคนก็แบบเอ้ยยอมได้ยังไงให้สามีไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดอย่างนั้นนะมันก็เหมือนกันเนี่ย คนที่กินกินปลาร้านะ
ค่ะ
ว่าปลาร้ามันเหม็นใช่ไหม
ค่ะ
บางคนก็เหม็นบางคนก็หอม
บางคนก็ว่าเหม็น ขนาดหนูกินบางทีหนูยังเหม็นเลย
เออ บางคนก็หอมบางคนก็เหม็น
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นเหมือนกัน ในสภาพของของของ ใจของคนเรา
ค่ะ
ความตื้นลึกหนาบางของของตัวเราเนี่ยไม่มีใครอย่างได้หรอก
อืม
ไม่มีใครอย่างรู้ได้ ก็เหมือนกับคนเราเนี่ย บางทีเนี่ยถ้าผู้ชายเอามายืนสักสิบคนเนี่ย มันจะมีจุดมองไม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่แต่ละคนจะมีความแตกต่างหรือว่าอะไรที่ทำให้เราจำได้หรือไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม เออเอาเอาคนที่หนึ่งชอบอะไรชอบมองหน้าอก แล้วที่อื่นไม่ชอบชอบมองแต่หน้าอกอย่างเดียว
อืม
อีกคนที่สองมาชอบมองใบหน้าให้สวยแต่ส่วนอื่นมันจะรีบจะเล็กจะเลียวอะไรไม่ไม่สนใจแต่จะฉันจะชอบนะนี่ไงมันชอบแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
คนที่บอกว่าทำใจได้ไหม นะที่จะปล่อยให้แฟนเนี่ยไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีหลายสาเหตุ
อืม
มันต้องมีสาเหตุสาเหตุแห่งที่ว่าเราไม่เข้าใจเขาอะ
ค่ะ
ว่าทำไมเขาถึงนี้บางทีเบื่อ บางทีหลายเรื่องหลายลีลาหลายรสบางทีก็ ไม่เป็นมวยก็มี
แต่หลักๆที่ที่หนูแบบไปสรุปมานะหนูไปลองแบบถามหลายๆคนมา
อืมอืม
ถามผู้หญิงนะคะว่าแบบเออรู้สึกยังไงเขาก็บอกว่าไป
อืม
ใช้บริการตามสถานบริการเนี่ย เขาก็เหมือนเหมือนซื้อกินอะซื้อกินทีเดียวก็จบแต่แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบเป็นสถานบริการแต่แต่เป็นอย่างอื่นมันอาจจะแบบมีแบบสานสัมพันธ์ต่อค่ะอา
อืมอืมอืม ไอ้นั่นมันความคิดมันมันมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นอย่างกลัว
เออส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
กลัวแฟนตัวเองจะไปมีกิ๊กมีกักมีน้อยมีอะไร
ค่ะ หนึ่งปลอดภัยด้วย
เออเราไปเที่ยว
อืม
นั่นนั่นนั่นก็เป็นความคิดอีกแบบหนึ่งไง
ค่ะ
น้อยคนนะที่จะคิดแบบนั้นนะ ไม่ได้เยอะนะ
น้อยมาก
ร้อยคนเนี่ยไม่เกินห้าคน
ใช่หนูก็เลยมาถามคุณอาว่า
ที่จะยอมอย่างนี้
เอ๊ะ
ก็ขณะกลับผิดเวลามันยังจะจามกันหัวแบะหัวแบนเลยนะ
ค่ะ
แล้วจะไปบอกว่าให้ให้ไปเที่ยวแค่รู้และแค่ระคายก็จะเอาเป็นเอาตายกันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปเที่ยวเราแค่บอกไปเตะบอลกับเพื่อนนี่ก็จริงไปจริงหรือเปล่าแล้วอะ
ทีนี้จริงๆไอ้การเป็นคู่เนี่ยไอ้การเป็นคู่เนี่ยเราเรียนรู้นิสัยกัน
ค่ะ
กินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันน่าจะรู้เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็รู้จักวิธีที่จะว่าอะไรที่เขาชอบอะไรที่เขาไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
จะเลือกจะเลี่ยง
อย่าไปย้อนแย้งเนี่ยไอ้อะไรที่เขาไม่ชอบก็อย่าทำ
อืม ค่ะ
อะไรที่เขาชอบก็ไม่ทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันชีวิตมันจะอยู่มีความสุขได้ไง
แล้วเขาบอกว่าไอ้ที่เขาไม่ชอบเราชอบไอ้ที่เขาชอบเราไม่ชอบ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วการใช้ชีวิตคู่ของคุณอามันก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงเรื่องความสัมพันธ์ทาง
ผู้ชายเนี่ยมันแน่นอนแล้ว
อืม
ผู้ชายนี้ต้องมีสมรรถภาพ
ที่ดี
สุขเพศที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สมบูรณ์
สมบูรณ์ ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันก็จะลงตัวได้ดี
ค่ะ
ถ้าลองงองงองแงงแงงงอกงอกแงแงมันก็ปัญหามันก็เกิดแน่นอน
ค่ะ
ปัญหามันเป็นปัญหาลึกนะแต่ถ้าคุณสุภาพบุรุษนะครับ ท่านใดในขณะนี้ที่กำลังเผชิญกับปัญหา
ที่กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ ค่ะ
การเสื่อมการโทรมการไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีพลังในเรื่องสมรรถภาพทางเพศนี้
ค่ะ
ขอแนะนำเลยครับกังฟูการันตีนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลแม็กพัทตัวนี้ครับที่บิย่าน้องบิย่าถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งหมด
ค่ะ ใช่
ที่จะช่วยในการกระตุ้น ทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันแข็งแรงแล้วมันดีวันดีคืนไม่ต้องแล้วครับแค่สัก แคปซูลสองแคปซูลแค่นั้นนะคุณจะรู้เรื่องเลยเพราะอะไรเพราะมันเป็น
รู้สึกถึงความแตกต่างเลย
สมุนไพรที่จะลงไปทำให้ต่อมลูกหมากมันทำงาน
ค่ะ
มันปั๊มมันอัดฉีดมันอะไรต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ ความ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 เป็นชายชาตรีมันก็จะกลับคืนมา
ค่ะ
ใครที่ มีปัญหาเรื่อง เสื่อมถอยไม่มีไม่มีพลังไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงไม่อึดไม่ทนแล้วก็
ค่ะ
แนะนำเลยครับดับเบิลแม็กพลัสตัวนี้
ถ้าร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือนก็ต้องหาตัวช่วยเนาะ
ใช่ใช่ต้องตัวนี้โดยตรงเลยแล้วช่วงนี้ดับเบิลแม็กพลัสมีโปรโมทโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
อืม โปรโมชั่นพิเศษ ค่ะ เฉพาะแฟนรายการของเราเท่านั้นนะคะ กระปุกแบบนี้นะคะ จะมี หกสิบ แคปซูลค่ะ ทานได้ สอง เดือนเลยนะคะ แถมมากับฉบับพกพานะคะ ใน หนึ่ง แพ็คแบบนี้นะคะ จะมี สี่ แคปซูลค่ะ เอาไว้ออกนอกสถานที่เนาะ สะดวก แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้ให้ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่า สถานการณ์โควิดอย่างนี้ อย่าเพิ่งวางใจค่ะ การ์ดอย่าตก เรามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ไปอีกหนึ่งขวด แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด ฉลองครบรอบ เก้า ปี Double Max Plus ค่ะ นี่เลยของแถมสุดพิเศษของเรานะคะ เป็น Double Max Plus สูตรน้ำนะคะ สำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ คุณอาแบบนี้ให้ไป สาม หลอด ให้หมดเลย
ทั้งหมดนะครับเป็นโปรโมชั่นที่เขา
ค่ะ
เฉพาะครบวาระเก้าปีนะครับของดับเบิลแม็กที่อยู่
ค่ะอยู่มาถึงเก้าปีเลยทีเดียวอืม
มั่นคงถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ดับเบิลแม็กพัท
ค่ะ กระปุกหกสิบแคปซูล
แคปซูลนี้ทั้ง
ทานได้สองเดือน
หกสิบแคปซูลกระปุกนี้นะครับรวมทั้งโปรโมชั่นของแถมทั้งหมด
ค่ะ ของแถมทั้งหมด
สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
อืม สนใจติดต่อสอบถามคุณอาได้
สองพันสองร้อยบาทเท่านั้นเองรับรองว่าท่านจะฟื้นคืนกลับเป็นชายชาตรีหรือถ้าท่านใดอยากจะลอง
ขอลองก่อนได้ไหม หกสิบ เยอะไป
ใช้อย่างสามสิบก็ได้ครับ
อ่ะเป็นกระปุกเล็กก็ได้โปรโมชั่นก็สอบถามคุณอาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่าง
นะครับ สามสิบนี่ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้เลยที่พี่ย่าพูดถึงเมื่อกี้นะคะ เป็น Double Max Plus สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ คุณอา เป็นสมุนไพรเช่นเดียวกัน
เป็นเป็นตัวใหม่นะครับ
อืม เวลาคุณผู้ชายถามว่าแบบผู้หญิงไม่มีอารมณ์เลย
ที่ เน้น
มีตัวช่วยไหมคุณอา
คือคือคือตัวนี้มันจะช่วยทำให้ทางทางเพศหญิงเนี่ย
ค่ะ
มัน
มีความพร้อมในด้านร่างกาย
มีความพร้อมมีความเล่าร้อนขึ้นมีความมีความไอ้นั่นมีความต้องการให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อไม่ไม่ใช่กระโจนไม่ใช่โหดโหยอะไรนะครับ
วอร์มเครื่องรอ ค่ะ เครื่องร้อนทันกัน อืม <laughs> ค่ะ
คือมันมันเหมือนกับปลุกปลุกปั่นทำให้มันมีความรู้สึกที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ เตรียมพร้อมร่างกาย
เร่งให้เร็วขึ้น ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
สิบสอง หลอดนะคะ ตัวนี้ สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาได้เช่นเดียวกัน
คือก่อนมีอะไรสักหนึ่งชั่วโมงหัก
หนึ่งชั่วโมง แบบนี้เป็นหลอดเป็นน้ำนะคะหักแล้วก็
หัก หักแล้วก็ดื่มได้เลย
หนึ่งดื่มเลย หนึ่ง หลอด
ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลยครับนะครับติดต่อกับกังฟู
ขับด้านล่างได้เลย ค่ะ หรือว่าส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้ หรือว่าข้องใจตรงไหนก็ถามคุณอาก็ได้นะคะ
ได้ได้ ถามกังฟูได้เลยนะครับ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
คืนนี้นอนหลับแล้วก็ฝันดีนะครับเราพบกันทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ